ก็โอเคนะครับ มาพบกับผมช่องป๋าติมออนทัวร์เลยนะครับ วันนี้พามาชมรถวิบากนะครับ ของช่างพีทนะครับ วิบากก็จะเป็นโครงของเวฟร้อยครับ เวฟร้อยไทยแหลม ตัวไทยแหลมนะครับตัวนี้ ดูรอบๆเลยครับ วันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆก่อนมาดูชุดหน้ากันเลยนะครับ ชุดหน้าจะเป็นของ น่าจะเป็นโช้คของ KR นะครับตัวนี้ โช้คหน้า KR นะครับ โช้คหน้า KR ล้อหน้าจะเป็น น่าจะเป็นดุมแดดมั้งครับตัวนี้ ไม่แดดก็ร้อยสิบนี่แหละ ดุมร้อยสิบไอนะครับ ดุมแดดบ่ก็มีสี่หูซะชุดล้อก็จะเป็นชุดล้อเดิมนะครับ ตัวนี้ ยางครับสองสองห้าศูนย์นะครับขอบสิบเจ็ดนี่ครับ ส่วนของยาง มาดูในส่วนเครื่องนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องโซนิคนะครับ นี่สวยๆเลยครับ ถอดจากรถคันสีเหลืองที่ผมถ่ายลงเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขอบแข้งนะครับ ชุบฝาครอบวาล์วก็ชุบครับ ฝั่งนั้นก็ชุบเหมือนกัน มันกำลังปั้นนะครับ ยังไม่เสร็จ ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ อัดตัวดามโครงนี่ก็ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สั่งทางเพจ Facebook นะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบบาท ไม่แพงครับ ท่อก็จะเป็นท่อโซนิกเดิมๆนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร ขึ้นไว้เฉยๆนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะเป็น ดุมแดดนะครับหน้าหลัง น่าจะดุมแดดเลยครับดูทรงแล้ว ดุมพ่นเป็นสีแดงนะครับ ดุมแดงโลเดิมนะครับ ขอบสิบเจ็ด ข้างหลังจะเป็นยาง สองเจ็ดห้าขอบสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ ตัวต่ออาร์มนะครับไม่รู้เท่าไหร่ราคา ซื้อมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ ซ้ายขวาเลยครับสองฝั่ง อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน ซ้ายขวาเหมือนกันครับ นี่ครับโชคก็จะเป็นโชค ดับเบิลยู พี นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างแบบนะครับทำแบบพักเท้าก่อนครับ ยังไม่เสร็จครับ ถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ปึ๊บเข้าไป ตัดตรงนี้ออกเอาสั้นๆนะครับ เนี่ย จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับออกมา ซื้อเป็นเพจนะครับ มาตัด เหมือนกันนะครับข้างบนแผ่นเพจเหมือนกัน อันนี้น่าจะเหล็กธรรมดาเนี่ย บางโคตรบางเลย ในส่วนของเครื่องก็จะเป็นลูก ลูกเท่าไหร่เนี่ย น่าจะหก หกสิบมั้งหกสองมั้งเนี่ย ลูกเดิมไซส์ครับคันนี้ ดูคร่าวๆนะครับรอบๆคัน ทรงได้อยู่ครับ นี่ครับ ทรงได้ครับทรงได้อย่างสวยเลย ถ้าเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ดูรอบๆนะครับอันนี้ช่างช่างเอฟป่าเตยนะครับที่ไปลองรถมานั้นครับ คลิปล่าสุดครับ งัดยางครับงะยางรั่วครับ <laughs> แผลเดิมนะครับ ขึ้นมานูน นี่ครับวิบากครับ สายป่าครับ สายลุยสายลุย ไม่ต้องคุยให้เสียเวลานะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ดีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เริ่มจากเปลี่ยนแนวแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ